มีนวัตกรรมใหม่แห่งการขี้เกียจสระผมมาอีกแล้วทุกคนนี่คือพัฟผมเด้งเปิดออกมาก็คือกลิ่น กลิ่นหอมมากแล้ว feel เหมือนพัฟทาหน้าพัฟผมเด้งของฟัฟฟรีพัฟนะคะ มาแบบแพ็กเกจน่ารักปุ๊กปิ๊กขนาดนี้เลยนะคะ เปิดออกมาก็จะมีพัฟแบบนี้ค่ะ คือในตัวพัฟเนี่ยเขาจะมีผงๆเป็นเหมือนแป้งแบบนี้ค่ะ สามารถแบบจิ้มตรงไหนก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเออผมมันมันมันไม่สวยอะไรเงี้ยแล้วไม่ใช่แค่ลดความมันนะคะ ทุกคนดูนี่ ช่วยยกโคนผมขึ้นไปอีก
ตัวนี้เขามี zinc พี ซี เอ ค่ะ ที่มีงานวิจัยทั้งบำรุงผมและควบคุมความมันจากต้นเหตุเลย
คือเขาสะดวกมากทุกคนไม่เลอะมือแล้วก็ไม่มีความฟุ้งกระจายใด ๆ เลยนะคะ ไม่ทิ้งคราบขาวด้วยทาแล้วแบบไม่โป๊ะ
หายมันจริงๆ ทุกคนไม่หนักหัวเลยเบาหัวมาก
ตัวนี้เขาพัฒนามาแบบเกรดสกินแคร์เลยนะคะ ใครผิวแพ้ง่ายใช้ได้ค่ะ แต่ชอบมากๆก็คือเรื่องกลิ่นของเขานี่แหละทุกคนวันนี้ปอยไม่ได้สระผมมาแบบ สาม วันแล้ว ใช้ปุ๊บก็คือออกจากบ้านได้ทันทีวันไหนขี้เกียจหรือว่าตื่นสายต้องรีบไปงานนะคะ ไปทำงาน ตัวนี้คือเอาอยู่มาก ง่ายมากแม่ใครเป็นคนคิดขึ้นมาขอกราบสักที เป็นเจ้าแม่ดรายแชมพูแบบปอยนะ สิ่งนี้ก็คือห้ามพลาด finish look ให้ดูนี่คือสภาพผมของคนที่ไม่ได้สระผมมา สาม วันแล้วทุกคนดูออกปะเลิศมากบอกแค่นี้ไปตำเถอะแม่